ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพลอยพาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง ถ้าไม่ชอบฟิลเลอร์ที่ฉีดมาทำยังไงดีค่ะ ถ้าหากว่าเราฉีดฟิลเลอร์มาแล้วแต่ว่าไม่ชอบเลยไม่พอใจเลยสามารถใช้ความร้อนหรือว่าฉีดสลายได้ค่ะไม่เป็นอันตรายเลยถ้าเราอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่อย่างแรกที่เราจะต้องนึกถึงเลยก็คือเราฉีดฟิลเลอร์ของแท้มาหรือเปล่าค่ะเพราะว่าถ้าเราฉีดฟิลเลอร์ของแท้มานะคะก็สามารถฉีดสลายได้ค่ะแต่ถ้าไม่ใช่ของแท้นะคะจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อขูดออกเท่านั้นค่ะและการที่เราฉีดสลายฟิลเลอร์นะคะจะเห็นผลได้ชัดๆเต็มที่เลยเนี่ยในระยะเวลาประมาณ3วันค่ะขึ้นอยู่กับชนิดของฟิลเลอร์แล้วก็ตำแหน่งที่เราฉีดไปด้วยค่ะหากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียหรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไว้พลอยจะมาตอบนะคะ